สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เมื่อ Full Sense เล่น Goose Goose Duck ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกมที่เราทุกคนจะเป็นห่านครับ แล้วจะมีเป็ดแฝงตัวอยู่ ซึ่งเราก็ต้องหาเป็ดฆาตกรพวกนั้นให้ได้ แล้วในแต่ละตาทุกคนจะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไปครับ มาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า มาทีละคนเลยคนแรก
สวัสดีครับผมเอยไวเปอร์เดบอนครับ
สวัสดีครับผมทอมมี่สุพรรณครับ
สวัสดีครับผมไวแซนกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะไปเลยครับ
สวัสดีครับน้ำน้ำค่ะ สวัสดีค่ะมินนี่มินนี่เอสครับ
สวัสดีครับบุ๊กกี้ซาโวครับ
สวัสดีครับปอปอลีบูบี้ครับ
สวัสดีค่ะอาอีค่ะ
แล้วพี่ตัวขาวนี่ใครครับเนี่ย
พี่ทิพย์
สวัสดีครับเป็นซีบูมเองครับ
แล้วบูมไปไหนอ่ะ
อยู่นอกบ้านครับไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน
บูมน่าจะไม่ได้อ่านหลายกลุ่มนะ พลังที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบนึกว่าหนังสไปเดอร์แมนสวัสดีครับพี่เชื่อใจผมปะ
ยังไม่เชื่อ
ถามแค่นี้ดีกว่า ไม่
ต้องซื้อใจกันก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่พี่ผมอยากให้พี่อยู่นานๆฝั่งห่านต้องชนะพี่รอบเนี้ย
มาตามพี่มาก่อน
โอเคเดี๋ยวเราคุยความลับกันให้
ใช่สามคนก็ได้สามคนก็ได้
สามคน
เฮ้ยเจอศพ
เอาชิบหายละเอาไงพี่กด report
เดี๋ยวนะไว้มาจากทางไหนอะเมื่อกี้
นะผมเดินตามพี่มา
กับน้องปอครับ
ทีเคอยู่กับใคร
ด้านขวา
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อยู่กับใคร
มีใครพูดทีเคไหม
ทีเคอยู่คนเดียว
อ่ะเฝ้าระวังก่อนเฝ้าระวังเฝ้าระวัง
อุ้ยมินนี่
ไม่หนูคนดีมากหนูไล่ทำ quest อย่างเดียวเลยตอนนี้
พี่สามารถสืบทะลุกำแพงได้
อะไรเหรอพี่เป็นคนดีใช่ไหมถ้าสมมติว่าหนูตายแล้วคนนั้น report หนูอะแสดงว่าเขาเป็น
โอเคเดี๋ยวจัดหนังสือก่อน
เฮ้ยทำไมวิ่งไวจัง เฮ้ย
ปกติเนี่ย
เฮ้ย
ปกติ
เฮ้ยพี่จะเข้าทำไมอ่ะ
เอามาเป็นเพื่อนมานี่อยู่กันหลายคนขนาดนี้
พี่ทิพย์แปลกมากตานี้
แปลกอะไรอ่ะ
จริงพี่ทิพย์แปลก
อันนี้ว่า quest
เฮ้ยเสียงอะไร
ไปเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เสียงเป็นไรอ่ะ
ไม่เสียงเป็นไรอ่ะ
ไม่ผมนึกว่า quest
มันลูกโป่งปะ
ใช่ใช่ปาร์
อ้าวใช่เหรอ
น่าจะโดนตัวปาร์ตี้
ปาร์ตี้นี่คนดีคนดีหรือไม่ดีอ่ะ
ผมว่าปาร์ตี้นี่น่าจะสนุกสนานนะพี่
ปาร์ตี้เมื่อกี้น่าจะไม่ดีปะ
ปาร์ตี้เป็นคนไม่ดีอ่ะอ้าว
เมื่อกี้เขาเห็นปาร์ตี้เป็นคนไม่ดีเมื่อกี้เขาเห็นตอนเลือกอยู่
เออใช่ปาร์ตี้เป็นคนไม่ดีปาร์ตี้เป็นแดง
แล้วคนที่โดนนะนี่เราจะเป็น
ใครไว้ต้องระวังไว้นะ
พี่ทิพย์พี่ทิพย์
พี่ทิพย์
เราก็อยู่กับพวกแกตลอด
ผมอยู่กับพี่ทิพย์ผมเลยเสียงเป็นเงี้ย
ไม่
เรียบร้อย
ไม่น่าใช่เอาโหดกันด้วย
แล้วใครบอกผมเนี่ย
อย่างนี้ไว้น่าจะไม่ใช่ละ
พี่ทิพย์พี่เป็นหรอพี่เป็นคนไม่ดีเหรอพี่
ไม่ได้เป็น
เอาดีพี่เขาบอก
จริงก็อยู่กับคนมาตลอดเนี่ย
ไม่พี่โอ้โหพี่เอางี้ดีกว่าแล้วโอ้โหแล้วผม
ไม่อย่าฆ่านะอย่าฆ่านะ
ไม่
อยู่ด้วยกัน3คนเนี่ย
ไม่อยู่ด้วยกัน3คนนะถ้ามินนี่ตายเดี๋ยวทำพูฟให้ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ถ้าทำตายอ่ะมินนี่ก็ปกป้องทำด้วยละกันส่วนพี่ทิพย์อ่ะ พี่ทิพย์เป็นแน่เลย
ถ้าพี่ ตายแกใครสักคนซวยแน่ไม่มินนี่ก็ทำซวยแน่ถ้าพี่ตาย
ก็ไม่ต้องห่วงไงพี่
ก็บอกเลย
ผมไม่เชื่อใจพี่พี่ไปก็ได้ไปละ
เฮ้ยพี่ โอเค
ไม่ง้อหน่อยเหรอ
ผมไม่เชื่อใจพี่แล้วผมว่าพี่ยังทำผม ไปหาทีเคดีกว่าผมไม่
ใช่
เฮ้ยเอ้าชิบหายใครเปลี่ยนประตูเฮ้ยอย่าฆ่าเรา
มันเปิดประตูเว้ยมีคนวิ่งมาพี่จิ๊บพี่จิ๊บวิ่งพี่จิ๊บพี่จิ๊บพี่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เรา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 เราไม่ได้
ไอ้พี่ทีผมไว้ใจพี่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พี่ได้
พี่หยุดก่อนหยุดพี่ห่างกันหน่อยพี่โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคเรารักษาระยะ
รักษาระยะพี่ ผมทำ quest ตรงนี้ก่อนพี่หยุดโอเค
โอเค
จุดเทียนนะแป๊บนึงพี่
แล้วเมื่อกี้ทีเคอยู่กับมินนี่สองคนนานมากเมื่อกี้ถอดวิญญาณมาดูถ้าเป็นเป็ดน่าจะปาดกันไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเข้าตู้อ่ะเมื่อกี้
อะไรอ่ะมันเปิดได้หรอ
พี่ทิพย์คือโลอะไรอ่ะ
พี่น้ำหายไปไหนอ่ะพี่น้ำหายไปไหนอ่ะ
บอกไม่ได้แต่ไม่ใช่โจรละกันน่ะ
ไม่เอาถ้าอย่างไงพี่ทิพย์เป็นเป็ดแล้ว เป็ดมันเข้าตู้ได้
ไม่บอกไม่ได้พี่
ไอ
เอาดีผมก็สงสัยพี่ทิพย์
ผมพิสูจน์ตัวเองกับทอมมี่มานานมาก
ไม่ใช่ผมไม่เชื่อ เฮ้ยเอ้าใคร
เฮ้ยตาย
เฮ้ย อ้ากูอีก กำลังสืบเลย
พี่เอ๋ยพูดเยอะเกินพี่
พี่เอ๋ยสงสัยเราอันนี้เรายอมรับแต่ว่าเมื่อกี้เรา
ไม่แต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าพี่ทิพย์ไม่ใช่อ่ะ 100% เลย
ใช่ใช่
แต่
ว่ามันมีเป็ดกี่ตัว
มีสองปะ
พี่ปอว่าไงนะพี่
ฮัลโหลปอเมื่อกี้ทำแบบนั้นทำไมปอ
ฮะ ทำอะไร ไม่ได้ทำเลย
ตลกปอไม่ต้องขำ
ไม่ได้ตลกไม่ได้ทำจริง
ๆเอาดีไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยคนทำมันไม่พูดหรอกว่าทำอ่ะฟังนะผมเป็นสารเตี้ยเดี๋ยวผมสงสัยนะคุณน้ำมากที่สุดแล้วตอนนี้ผมจะปาดคุณน้ำไม่ เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นคุณน้ำแบบเดินทับกับพี่เอ๋ยอ่ะหยุดก่อนตอนนี้คุณน้ำไม่อยู่นะ
ไม่จริง
ไม่ผมเป็นสารเตี้ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ได้ทีเคเป็น ได้ทีเคเป็น
เว้ยไม่ฟังทีเคฟัง
อะไรวะน่ะ
ผมยิงถูกคนปะ เอายิงผิด
หยาบเลยอะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ผมขอเรียบเรียงก่อนผมเป็นคนผมมาสารเตี้ยผมมาเป็นคนในนี่คุณน้ำแล้วเมื่อกี้ทีเคอ่ะเหมือนทีเคโดนปลอมตัวมาแล้วทีเคโดนฆ่าก็แล้วเมื่อกี้ใครอยู่กับทอมเมื่อกี้ใครอยู่กับทอมแสดงว่า
ใครที่ไม่ได้อยู่กับเรา
ใช่ใช่เมื่อกี้ใครไม่อยู่กับเรา
พี่อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียวเพราะว่าพี่เกิดคนเดียวเลย
อยู่คนเดียว
หาใครไม่เจอ
แล้วก็ไม่เจอใครเลยอยู่ข้างล่าง
คืออย่างน้อยในหนึ่งในนั้นอ่ะต้องมีดักที่ตายไปแล้วถูกไหม
ใช่เพราะว่า
เหลือคนเดียวแล้วไม่งั้นเราต้องแพ้ไปละ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมว่าพี่ทิพย์ว่ะผมโหวตเลยแล้วกันขอโทษนะพี่
พี่อาจจะเป็นคนที่ดูไม่น่าไว้ใจ
ผมโหวตพี่ไปแล้วไม่ทันแล้วพี่
ทันไหม
ไม่ทันแล้วพี่ <laughs> ไม่นะ เย้ชนะ
เย้
คือตอนพี่เอ๋ยกำลังเปิดโปงเราอยู่แล้วปอฆ่าพี่เอ๋ยโอ้โหจังหวะโคตรดี
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอะไรอ่ะ
สวัสดีพี่เอ๋ย
สวัสดีครับแป๊บนึง
สวัสดีน้ำสวัสดีบุ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ตอนนี้มีพิราบกับกระทุงเราต้องกระจายตัวกันแหละ
อาจจะโดนแพร่เชื้ออยู่ตอนนี้ก็ได้
เคยทำ quest กันไหมพี่
มา
กูยังไม่ได้สต็อกกัน มีคนมาเจอ มีคนมาเจอพอดีมีคนมาเจอโชคดีมาก
เมื่อกี้เรามี4คนพี่ทิพย์ไอไปพี่เอ๋ยแล้วก็ผมและพี่ทิพย์เดินออกไปแล้วไอโดนเดินตามไปแค่นั้นเลย
ไม่ใช่
เขาอยู่กับไอ
อยู่กับปอแบบตลอด
พี่ทอมผมกับพี่เชื่อใจได้ใช่ไหมพี่ชาย
พี่ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นเกมนี้มันหล่อหลอมพี่ละน้อง
อุ๊ย
โอ้ยเชื่อใจได้หรือเปล่า
ได้พี่ได้แน่นอน นี่ว่าถ้ามันนานไปเราอาจจะต้องกด พี่ออย พี่ออยฆ่าเราอ่ะ
ไออีกแล้วเหรอฮัลโหลไอเจอศพอีกแล้วเหรอ
ไอเจอศพอีกแล้วเหรอไอเจอศพสองรอบมาแล้วมันมีแคนาเดียนมันมีแคนาเดียนไงมันแปลกๆที่มันเจอศพ
ไม่เมื่อกี้คือตายสองเหรอไว้ตายด้วยปะ
เฮ้ยไว้ตาย
เฮ้ยมัน
แล้วไว้อะ
มันยิงกันเองปะหรือเปล่า
นายอำเภอไม่แต่ไอเจอคน
หรือว่านายอำเภอตายเปล่า
มีนายอำเภอ
ไอไม่เห็นไว้ไอไม่เห็นไว้ด้วยไม่งั้นมันต้องตายข้างกันดี
เอาเหรอถ้างั้น
มันก็ไม่ใช่ปะ
ยิ่งคนน้อยเราก็ยิ่งได้เปรียบ
ทอมปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมพี่ เมื่อกี้ผมอยู่กับทีเคแล้วก็ปอลลี่ครับผมแล้วพี่อ่ะพี่อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับใครอ่ะ
ไม่มินนี่อยู่คนเดียวตลอดเลยไม่เคยเจอศพด้วย
เอาดีมินนี่อยู่คนเดียวก็น่าสงสัยนะเนี่ย
ใช่ไม่เพราะว่ามินนี่อยากถามว่า
quest
หม้อน้ำทำยังไง
เอ้ยมันมีนกเอ้ยพี่อย่ากินผมพี่เอ้ย
แรกหรือเปล่าเนี่ยมุกรอบแรก
พี่เอ้ยๆเอ้ยพี่อย่าพี่อย่าวิ่งตามมาฮัลโหล
อันนี้ทำไม่เป็นจริง
แล้วชัวร์แล้ว
หายไปไหนวะ
ระวังนกพิราบนะ
นกพิราบหรือเปล่า
หาแต่เมื่อกี้กูจามใส่ใครวะนะไม่กูจามใส่ใครฮัลโหล
ได้จริงๆทำไม่เป็นเนี่ยหนูอยู่อันนี้มา3 รอบแล้วเนี่ย
ฮัลโหลทุกคนเรียบร้อย
เอ้าใครแพ้เชียร์พี่ทำแพ้เชียร์
ทุกคนแพ้
พี่บุ๊คเห็นไหมไอบอกแล้ว
โอ้กำลังจะจับพี่เอ๋ยกินเลยอ่ะ
ชวนคุยให้ตายใจแล้วก็จามใส่ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์
ทอมมี่โอเคเจอคนละพี่มี quest ตรงเนี้ย
พี่ผมก็มี quest ตรงนี้เหมือนกันครับพี่เป็นอะไรอ่ะ <laughs> ถามอีกแล้ว มันถามไม่ได้ใช่ไหมพี่
ห่านบริสุทธิ์
ห่านบริสุทธิ์มันไม่มีพี่ห่านบริสุทธิ์อ่ะพี่น่ากลัวนะพี่
ไม่กระดิ่งอยู่ไหน
ฮัตชิว
อ่ะแทน
เจอแล้ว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 
ฮัตชิว
อุ้ยน่ากลัว
ฮัตชิว
เอ๊ะเดี๋ยวโอ๊ย ฉันมี quest อันนี้แต่ทำยังไงหรือ
ฉันมี quest อันนี้แต่ทำยังไงหรือ
ปอ ทุกคน นั่นไงกูว่าแหละ
แรงมาก
ไม่เห็นใครสักคนเลย
เจอศพเลย
ตายเงียบมากหรือว่านายอำเภอปืนว่าวใครเป็นนายอำเภอครับมีในนี้มีนายอำเภอไหมครับ
นายอำเภอน่าจะสิ้นไปแล้วพี่ผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องปืนลั่นหรอกน่าจะหมั่นไส้ส่วนตัว
ว่าอยู่กับใครเมื่อกี้
ผมอยู่คนเดียวพี่ทำ quest
คนเดียวหรอไว้ตั้งกันชัดแล้ว
ฮะ
คนเดียวเหมือนกันเอ้ยคนเดียวเหมือนกันนะ
อะไรชัดอะไรพี่ทอม
มันมีคนอยู่
มันยัง
พี่ทอมชัดพี่ทอมชัดอะไรวะ
ไม่ชัดเลย
ชัดอะไรวะ
มีคนสองคนด้วย
พี่ทอมชัดต่อ
ใครโหวตไว้อะ
แล้วใครไปบ้าจี้ตามทอมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมต่อรูปก่อนแป๊บนึง รอผมด้วยอย่าเพิ่งทิ้งผม
ต่อรูปจริงเป้าทอม
ผมแคปจอให้ดูพี่เฟซอะไร
เป็ดใส่มงกุฎอ่ะเป็ดใส่มงกุฎใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่เอ๊ะเป็ดหรือห่านเป็ดหรือห่าน
ห่าน
ไป
เฮ้ยนกพิราบหรือเปล่าเนี่ยทำไมมา
ไม่
อะไรเนี่ย
ไม่มันกด tab เรื่อยๆมันกด tab ดู quest อยู่
แปลกๆนะพี่
แล้วเมื่อกี้พี่ทิพย์เหรอพี่ทิพย์ไปไหนเหรอ
โลกๆนะ
เอ้ยพี่ทิพย์ตายปะเนี่ยไม่
ไปไหนอะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิพี่ฮัลโหล ใครอะเมื่อกี้ใครอะเฮ้ยฮัลโหลเธอกลับมาก่อนใครอะเอ้า พี่
ทอมหาย
ใครไม่
เ
ฮ้ยเมื่อกี้ใครเดินไปทางซ้ายเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ผมไม่ได้ขึ้นไปเลยผมยังไม่ได้ขึ้นไปสาบานครับ
คือตอนแรกอะผมอยู่กับวอยกับมินนี่แล้วมินนี่กับวอยอะแยกตัวไปสองคน
ไม่
คือมินนี่ปาดวอยเสร็จแล้วมินนี่ก็เดินไปทางซ้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่แล้วมินนี่จะขับ
คือวอยอ่ะบอกว่า
นี่เขาคุยเรื่องซีเรียสกันอยู่นะมินนี่ บอลลี่เมียจะพูดไหม
มีเยอะเลยเมื่อกี้อยู่กับพี่ทิพย์สองคนไม่ได้ไปตรงนั้นเลย
ปอลลี่ไม่ได้ดูสนใจที่จะฆ่าพี่เท่าไหร่อ่ะดูเดินผ่านไปแบบว่าไม่แคร์อะไรอย่างงี้น่าจะ
ก็อย่างงี้ไงพี่ทิพย์เชื่อคนง่ายเนี่ยพี่อ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่นะ
เอ้า ไม่โหวตหรอ
อะไรขึ้น
เสียงโหวตไม่พอ
แย่ละ
มัวแต่พูดโอ้ยเขาไม่ชวนคุยทำไมวะ
แต่พูดชิบหายแล้ว
ผมผิดเหรอเอ็งจะโหวตใครอ่ะ
คุยทำไมเนี่ย
เอาดึงเวลาไง
ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนจะโหวตพี่มินนี่เหรอใช่ปะ
ไม่รู้ฮัตชิว
เฮ้ยอย่านะ
รอเล่นจะบ้าเหรอพี่ทิพย์พี่ทำตัวน่าสงสัยนะพี่
เราอยู่ห่างกันประมาณ2 เมตรเถอะ
มีใครอยู่กับเรามีใครอยู่กับเราทุกคนอยู่นี่
คนครบเท่าเดินครบ
อยู่นี่
พิราบปะเนี่ย
ต้องระวังพิราบ
อันตรายพิราบปะเนี่ย
3 2 1
จบ
พี่ทอมเลิก
พิราบอีก
มันไม่รู้ว่าเราอื่นมันเล่นไม่เป็นน่ะ
เฮ้ย
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไม่ต้องไม่ต้องนับถึงหนึ่งหรอก
ไม่ปอ
อยากอยู่นาน
บอกกันได้ไหม
ไม่เอาไม่บอก
เอ้าทำไมเป็นงานเล่า
พี่เอ๋ย
ควันนั้นอะไรอ่ะควันอะไรอ่ะ
พี่ทำอะไรผมเนี่ย
ควันอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ลองเข้าไปดูไหม
รอซื้อมากเลยไม่ไปดีกว่าไม่เข้าไม่เข้า
เข้าไปชื่อไม่โผล่อ่ะ
เฟสไม่ทำแล้วเดินลอดอย่างเดียวตอนนี้
ไอหายไว้หาย
ไออีวอยแล้วก็ทีเค
เฮ้ย
น้ำด้วย
โอ้โหพี่เอ๋ยเมื่อกี้ผมเห็นเลือดกระซิบผมก็นึกว่าพี่
ไม่สัตว์เลี้ยงสัตว์พี่
เออเกมเร็วอีกแล้วอ่ะแค่เสร็จยังครับไปครับไปครับไปครับ
พี่เกาะกลุ่มแล้วรอบนี้อยากอยู่นานๆอุ้ย
โอ้ไม่น่าพูดเลย
อุ้ยอยู่ไหนกัน
ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดี
หายแล้ว
ใครหายใครหายใครหายไปแล้วมีคนหายไปแล้วคนหายไปแล้วคนหายไปแล้ว
นี่
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮัลโหลพี่
อุ้ย
หายไป
ใครหายไปแล้วอะทอมมี่หายไปแล้ว
เราเดินทีละก้าวนะซ้ายขวา
พี่ทอมได้ยินปะ
ได้ยิน
ทอมมี่หายทอมมี่หาย
ทอมมี่หายเดี๋ยวไปหาก่อน
พี่จะตายนะ
ทอม
พี่เอ้ย
มี่
เฮ้ยล็อกก่อนจะกลุ่มไว้อย่าเดินเร็ว
ไหนพี่เอ้ย
เราพี่
เอ้า
เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้
ฮัลโหล
นี่นี่
พี่ทอม
ใครหายใครหาย
ใครหาย
เอ้ยเหลือแค่นี้
เอ้ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวนะมากันห้า
โอ้ใช่ป่ะอยู่ในท้องเหรอ
ตอนแรกอยู่คนละกลุ่มแล้วไปมาอยู่แค่นี้
พี่เอ้ย
หายเลย
ทอมมี่
ไออีมินนี่เอ้ยเราเดินครับ
พี่เอ้ยนี่คืออันนี้คือเป็นตัวไม่ดีใช่ไหม
ผมไปเซเลบครับเป็นคนดัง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 
ล่างไหมเอานี่
ไอ้ใช่เหรอ
ใช่สีเหลืองสีเหลืองชื่อเหลือง
เซเลบครับเป็นเซเลบครับ
ไม่แล้วเราจะ
ทอมมี่ไปไหนทอมมี่หายไปนานมากเลย
นั่นน่ะดิ
ไม่เราออกได้ก็ต่อเมื่อพี่เอ๋ยไม่ตายอ่ะ
พี่เอ๋ยไม่พูดเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เนี่ยกำลังตั้งใจ
ไม่
พี่เอ๋ยตัวจริงปะเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
เราตายแล้วเหรอ
กำลังนับคน
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหม
ยังไม่ตายพี่
เดี๋ยวลองเดินไปตรงที่เขาหายกันไปอ่ะเผื่อเดินต่อเราจะเอา
เรา
โนพิลาบโอ้โหนี่ไง เอา
เร็ว
กินไป3 คนแล้วเนี่ย
เต็มพุงเลยอ่ะพี่เอ๋ยอ่ะเต็มพุงเลยอ่ะ
กินไป3
ตัวอยู่หายไปไหนวะ
คน
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ fullsense เล่น Goose Goose Duck ก็พอประมาณเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเล่นกับ Membership ของ fullsense นะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรอได้เลยนะครับ ดูไว้เลยนะว่าชื่อไหนร้ายใครร้ายเนี่ยจำไว้เลย